ภูมิใจถามว่าฮ่องกงมาเมืองไทยเนี่ย กินหมูปิ้งหรือยัง หล่อนขายหรือหล่อนเอามาฝากอีภูมิใจ แยกให้ออกนะ
In English, please.
Have you tried
<laughs>
เอามาฝากแฟน
Okay.
grilled pork?
He asked Miss Hong
Oh, what is that?
Grilled pork?
Kong came
Grilled pork.
Yes.
to Thailand that she
With sticky rice.
Have you tried before?
Ah, yeah.
tried the roast pork.
And on the street, there
Yeah.
Yes.
are lots of many skewered food,
Yeah.
like sausage and chicken, chicken
เหรอ And you
อ่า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 
wings. Yeah, I already tried that.
have you ever tried it?
Yes, sure.
In Phuket or Bangkok?
อ๋อเขาเคยกินแล้วอะไรของหล่อนไม่นางภูมิใจ
Phuket and Bangkok. And also some fish cakes as well.
หน้ามา แตก
นางภูมิใจหล่อนมาหล่อนเอาหมูปิ้งมาฝากฉันด้วยนะ แต่ค้างคืนฉันไม่กินนะอีนี่
เออ แม่แขกโกโก้โทรมากวนไหม
เหมือนสภาพตอนนี้
สภาพอ่ะ
ใช้คำว่าสภาพเลย
เออ ตอนนี้ล็อกหวย
ไอภูมิใจมึงมาเลยมา อุ้ยเดี๋ยวหาว่าแม่ไม่สุภาพกับแฟนนางงามก็เฉพาะบางคนนะคะ
เออ พี่แชมป์มา พี่แชมป์อ่ะ FC พี่แชมป์ทักทายหน่อยเลย
สวัสดีครับสภาพอาจจะโทรมนิดนึงนะครับวุ่นๆอยู่น้องๆข้างบน
เออไปตามอีภูมิใจมาเร็ว
เออ
สวัสดีคร
บอักว่ารักพี่แชมป์มากกว่าแม่อู้
บ
เออพี่แชมป์เออพวกมึง
สภาพเหนื่อยมากวันนี้
เดี๋ยวก่อนตอนฉันออกมาพวกหล่อนไม่พิมพ์หัวใจไม่พิมพ์อะไรเลย
โอ้ตอนมีแต่คนไว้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 ทั้งนั้นเลยดูสิ
ไว้
วายนี่คือเสียงร้องของมันนะวายอย่างเงี้ยนะ
เออ วันนี้เรา
สวัสดีครับคุณภูมิใจนะครับ
อุ้ยแม่เอ่ยชื่อมาในภูมิใจ
อีภูมิใจอีภูมิใจตายตาหลับแล้วกูว่าวันนี้หมูเหมือไม่ขายเลยดอก
เออกูว่านะ
พี่แชมป์ให้
ให้กำลังใจน้ำท่วมพี่แชมป์
อ๋อทำไมน้ำท่วมเหรอพี่ต้อง
บ้านมันอ่ะภูมิใจอ่ะ
ทำไมอะสงขลาอะไรน้ำท่วมฉันไม่รู้เรื่อง
ขอให้
เออ
ภูมิใจ
ขอให้น้ำลดไวๆนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
พี่แชมป์เปิดกางเกงให้ดูหน่อย
เปิดกางเกง ตอนนี้แบบว่าไม่ถูก
เนี่ยแล้ว
ทางใน
พี่แชมป์ทำวง T-Pop กับน้องดาวไปถึงไหนแล้วอ๋อคุณเทเลซ่ากับมิสเตอร์วัต ไม่ลงทุนนะคะบอกเลย
หนึ่งสองสาม
กลัวเจ๊งแม่บอกเลยนะคะ invest ไม่ได้นะคะ
แค่พูดหนึ่งสองสามยังท่องกัน
ไม่ได้ไม่ได
ส่ง้เลขบัญชีมาจะจีบพี่แชมป์
เอ
เออ
อภูมิใจพูดถูกแม่จะไปไลฟ์กับปอเปียะละตอนนี้เพราะว่า
แม่แขกไปออกกับปอเปี๊ยะได้ค่าตัวไหมคะ
ไม่ได้แม่เป็นเซเลบแม่ไป
อยากไปดูจาง
รายการเขาเชิญเฉพาะเซเลบเอาจริงรายการนี้แม่ถือหุ้นแม่ก็เลยต้องทำ
จริงๆเขาเชิญพี่แต่แม่ไม่ให้สามแชมป์
โอ
คื
้
จริงเหรอ
อกันซีนกันซีน
แล้วนะเขาเชิญเฉพาะเซเลบแล้วนะ
กันซีนมาก
อยากไปดูบัตรหมด
อยากชวนพี่แชมป์ไปแว้ นพ่วงข้างรถมึงก็คว่ำเลยอีภูมิใจ
Welcome Miss Grand Thailand to Thailand นะครับ
เออ
แชมป์มันหนักข้างนะมึง
ตอนนี้เรามีแต่พวกเราแล้วล่ะอีดี้
อีนี่มันคอมเมนต์ปับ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 
เออ
กูไลฟ์อยู่2 ปีพวกมึงแล้วก็แบบว่านะ
เขาฮอต
ไม่เคยจะได้ถึงบอกกระเสียข้าวสุกมีพวกมึงเลยจงรักภักดีกูไม่มีเลย
ยังไงดีพี่ปู
อันนี้ก็แต่ว่าล่าสุดก็คุยกันแล้วเขาก็ขอกลับมา
บอกว่าแม่ไปพักก็ได้ค่ะ
เออแม่ไปพักก็ได้
ให้
ปากดีนะภูมิใจเจอหน้าฮอนะมึงนะ
เออไทยแลนด์เลิศมาก50ให้แม่แขกไปพักค่ะอีภูมิใจบอกแม่อีภูมิใจไล่แม่
เออ
ล้านนาเจอหน้าฮอเรียกเลยนะโทรตามเลยนะฉันจะให้กาดลากเอารองเท้าแตะแช่เยี่ยวตบมัน
แล้ว อีภูมิใจ หล่อน มาอยู่ที่นี่นะ
ตกจนแห้งแล้ว
หล่อน
จนแห้งแล้วจุ่มใหม่
มาอยู่แม่หล่อนมาอยู่ในออนไลน์นี่คือปากดีแต่พอมาเจอตัวจริงนะสวัสดีค่ะ
ปากดีปากดี อ
เนี่ย
ฉันจะให้กาดลากหล่อนไปห้องน้ำชายแล้วเอาจุ่มฉี่แล้วก็ตบ
หลี อินดี้มองแม่แขกหน่อยค่ะแม่
ไวทอง
แขกพิเศษของเราแม่อีภูมิใจ มันขายหมูปิ้งอยู่อินดี้
อ่ะอวยหมูปิ้งที่ภูมิใจหน่อย
มันบอกว่าอยาก ให้หมูปิ้งที่ตลาดอะไรนะแม่สงขลา
อยู่ไหนนะภูมิใจขายอยู่ตลาดอะไรนะ
เออ เออ
ก็ขอให้ไม่ว่าจะขายที่ไหนก็ตามขอให้ขายดี
เออ
ใช่ ถ้าเกิดแบบเราปากเราแจ๋วมาเราก็ขายดีหนูเชื่อจริง
นางนั่งรถไฟอินดี้เพื่อมาดูนางงามจากสงขลา
ๆนุ้ย
เพียรมาก
ใช
ขอบคุณนะคะ
ภูมิใจ่เนี่ยนะถ้าเกิดว่านับเรื่องใจเรื่องว่าความเป็น FC แฟนเนี่ยต้องยกให้เขาแต่เรื่องอื่นอ่ะมันไม่ได้
แต่ว่าหนูเห็นทุกเพจ
ไม่เรื่องอื่นมันไม่ได้
หนูเห็นเขาทุกเพจเลยนะ
สู้ๆนะอินดี
ขอบคุณนะค้ะ
อิน
พวกเธอเนี่ยได้สิทธิ์มากเลยนะที่แบบว่าจะมาคุยกับฉันนี่คือ makeup artist ของกองระดับโลกนะคะหนู ไม่ใช่ว่าจะมาคุยกันง่ายๆมาอวยตัวเองอวยตัวเองอีภูมิใจหล่อนมาปากดีได้ฉันเดี๋ยวจ้างชายฉกรรจ์ไปตบหล่อน
เดี๋ยว อุตส่าห์นึกว่าจะอวยของอวยตัวเองว่ะ เออ แขกไปเมาส์หนูในช่องพีพีอ๋อปอบเปีย
อยาก อยาก อยากให้ไลฟ์แบบบ้าน AF
โอ้ยตาย
ตาย
พอเถอะให้เขาพักบ้างนางงามเขาก็เหนื่อยเอาให้แป้งเรดิโอ คือหล่อนภูมิใจรหัสไปซื้อแป้งฉันบ้างโอ้ยแป้งฉันแบบแป้งเขาบ้างนะคะไม่ใช่จะมาขอฟรีตลอด
แม่ คนดูเยอะเพราะพี่แชมป์ค่ะอีภูมิใจบอก
ขอบคุณครับ
อีเนรคุณอีภูมิใจ
เออมึงไปดูช่องแชมป์เปิด
แม่แขกส่งครับ
คือแม่แขก Tinder
ส่งมาไลฟ์แม่ไลฟ์ช่องแม่รอบหน้ามีพี่แชมป์เหรอถ้าฉันบอกว่าไม่มีคือไม่ดูใช่ไหมหรือยังไง ฮะ
เออ อยากเห็น
ครับ
พี่ต้องมีแฟนนางงามอยากเห็น
มีคนบอกไม่มีฉันทุกคนดูยี่
พี่ต้องไม่ได้ติดขนตาวันนี้
แม่ก็หนูลงรูปพี่ต้องตอน2014อ่ะ
<laughs> ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมแม่บอกแค่นี้นะคะ
7 ปีเองเนี่ยยังใส่กางเกงตัวเดิมได้อยู่
ให้พี่แชมป์200ไม่มีพี่แชมป์200กว่าๆอีนี่ ช่องฉันนี่คือ exclusive สุดแล้วนะเธอ ต้องดูช่องฉันสิทำไมคนไม่ดู ต้องอะไรแทนพี่แขกเออไม่แขกก็ได้อีภูมิใจบอก
อีภูมิใจอีภูมิใจ
พี่ต้องมาโชว์ตัวหน่อยเร็ว
อีภูมิใจมึงนี่นะ
เออ